เลือดเป็ดนอกจากเอามาเฮ็ดเลือดแปลงแล้วทุกคนนิยมเฮ็ดเมนูใดแน่สำหรับอยู่เฮือนข้อยนั้นเนาะถ้าหากได้ฆ่าเป็ดหรือได้เลือดเป็ดมา จะนิยมเฮ็ดเมนูคั่วเลือดใส่เครื่องในสำหรับวิธีปรุงแต่งก็ง่ายๆเนาะทุกคนเอาหัวสิงไคหอมแดงกระเทียมมักเผ็ดหัวข่าลงมาตำใส่กันเลยทุกคนตำให้มันมุ่นๆแล้วก็เอาเครื่องในเป็ดเฮามาซอยเป็นตอนน้อยๆพอดีคำเครื่องในก็สิมีอันมีไตหัวใจเนาะมีตับแล้วก็มีมะไข่หลังมันทุกคนมื้อนี้หันจะบ่ได้ใส่มันเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาหั้นนะ แล้วเราก็สิเอาซี้นเอิกหั้นมาซอยใส่น้ำน้อยหนึ่งทุกคนซอยเป็นตอนน้อยๆแบบนี้เลย ซอยซี้นกับเครื่องในแล้วๆเราก็สิมาค้างหม้อเอาน้ำมันใส่ลงไปทุกคนหม้อร้อนแล้วก็เอาเครื่องที่เราตำหั้นลงมาคั่วมาผัดให้มันหอมๆคั่วหอมแล้วแล้วก็เอาเครื่องในกับซี้นหั้นลงไปคั่วเลยคั่วไฟอ่อนๆเด้อทุกคนเฮ็ดใจเย็นๆเนาะคั่วไปคั่วมาให้เป็ดให้มันสุกซะก่อน หลังจากนั้นเราก็สิปรุงอ่าปลาแดกแป้งนัวใส่เกลือลงไปนำน้อยหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็สิเติมน้ำล้างครกลงไปเลย เติมพอดีท่วมเนาะกะว่าอันซี้นเป็ดเรามันสิสุกพู้นแหละทุกคน หลังจากซี้นเป็ดเราสุกแล้วแล้วเราก็สิเอาเลือดเป็ดนี่ลงไปใส่เลยบัดนี้นะเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆมุ่นๆแบบนี้เนาะมันจะค่อยเข้าเอือดเข้าเกลือดี แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจมักคือเก่าทุกคนเอ่ยผักหอมที่ใส่มื้อนี้ก็สิมีหอมแพรวบัวละพาหอมบัวใบสำหรับผักหอมสามชนิดถือว่าเข้ากันดีดีคั่วเลือดเป็ดหั้นขาดบ่ได้เลยเนาะมาเด้อทุกคนเอ่ยอ่าเลือดเป็ดข้อยก็คั่วสุกแล้วบัดนี้นะกลิ่นหอมหอมอ่าผู้ใดยังบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อทุกคนรับประกันว่าแซ่บนัวแน่นอน